ชาติก่อนตอนข้าฝึกวรยุทธ์ยังไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้เลย เสียนเทียนมีทั้งหมดเก้าขั้น นี่แค่ขั้นแรกทำไมฝึกยากขนาดนี้ หรือว่า เป็นเพราะโลกนี้แตกต่าง จากโลกที่ข้าเคยอยู่เมื่อชาติที่แล้ว ต้องกลับแล้ว
ฮะ
ท่านผู้กล้า
นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆท่านผู้กล้าตอบรับการอัญเชิญของพวกเราแล้วล่ะ
อ๋อ
ช่อง ปูทะเลยักษ์ ช่องสื่อสารสาธารณะเพื่อการจัดการสภาวะทุนนิยมให้ยุติลง เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องเป็นหนี้ เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจที่พอเพียงสำหรับทุกคน ตอน โลกใหม่ โอกาสใหม่ๆสำหรับผู้คนรุ่นต่อไป เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โลกใหม่ โอกาสใหม่ๆ วิถีชีวิตในการใช้ชีวิตที่แท้จริง ที่ไม่ใช่การทำงานเพื่อหาเงิน โอกาสในการใช้ชีวิต โอกาสในการได้ทำในสิ่งที่ตนต้องการ สิ่งที่ผู้คนรุ่นต่อๆไปต้องการ คือโอกาส โอกาสที่จะได้ต่อสู้ โอกาสที่จะได้แสดงความสามารถ โอกาสในการพัฒนาศักยภาพ การต่อสู้กันอย่างยุติธรรม การได้เอาชนะ การให้อภัย การไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน สิ่งที่คนรุ่นใหม่ต้องการ คือโลกใหม่ โอกาสใหม่ๆเหมือนคนรุ่นก่อน ช่องทางการแข่งขันใหม่ๆ ตลาดใหม่ๆ ระบบเศรษฐกิจใหม่ๆ ระบบทุนใหม่ การต่อสู้และการสั่งสมทรัพยากรโดยไม่ถูกเอาเปรียบจากทุนของคนรุ่นก่อน การไม่ต้องเช่า การไม่ต้องกู้ โลกใหม่ที่ทุกอย่างแลกเปลี่ยนซื้อขายกันด้วยเงินสด การมีอิสรภาพ ไม่ต้องเป็นหนี้ ไม่ต้องทำงานเพื่อใช้หนี้ ไม่ต้องเป็นลูกจ้าง โลกใหม่ของคนรุ่นต่อๆไป คือช่องทางในการแสดงศักยภาพของคนรุ่นใหม่ ช่องทางในการสะสมทุนของคนรุ่นใหม่ ช่องทางการค้าใหม่ที่ไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคนรุ่นก่อน ช่องทางที่ไม่มีนายทุนผูกขาด ไม่มีความเหลื่อมล้ำ ไม่มีคนจน ไม่มีคนรวย สำหรับคนรุ่นก่อนที่ได้ต่อสู้ สั่งสม แสดงความรู้ความสามารถมาอย่างยาวนาน สิ่งที่คนรุ่นก่อนต้องการ คงไม่ใช่การทำร้ายทำลายตัดโอกาสของคนรุ่นต่อไป คงไม่ปล่อยให้ความโลภของตนก่อเกิดเป็นความไม่ชอบธรรม การทำนาบนหลังคนรุ่นต่อไป ปล่อยให้ลูกหลานของตนนำความรู้ความสามารถที่ตนสั่งสมมาไปใช้เอาเปรียบผู้อื่น โลกใหม่ โอกาสใหม่ๆ ช่องทางการค้าใหม่ๆ ระบบเศรษฐกิจใหม่ คือแนวทางตามทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการสร้างโลกใหม่ โอกาสใหม่ๆ สำหรับคนรุ่นต่อๆไป ทำให้คนรุ่นใหม่ ได้แสดงความรู้ความสามารถ ได้พัฒนาตามใจที่ตนปรารถนาได้ นั่นคือแนวทางการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน ของมหาราชา กษัตริย์นักพัฒนาของโลก พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช